เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน นี่มาถึงเราก็ประเดิมด้วยเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ ว่าได้แต่ดอก เห็ดหน้าแร่จ้ะ รุ่นขาตัน รุ่นขาตันแน่นๆเนี่ยอร่อย เก็บไปจ้ะ ดอกไหนที่บานแล้วก็ไม่เอา หันไปตรงนู้นอีกสองดอก ช่วงนี้เห็ดหน้าแร่กำลังออก ออกเยอะเลยแหละ มีหลายหลากสี นี่ได้ไหม ตัดก่อน ถ้าหนอนกินก็ไม่ต้องเก็บไป โห รุ่นสีน้ำหมาก ดอกเล็ก โห ขาไปละ ได้ไหมเนี่ย อันนี้ดอกบานหมดแล้วทุกคน ปล่อยไว้ วันนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดสิบแปด องศา หมดหน้าร้อนแล้วอ่ะ ปกติช่วงเดือนสิงหานี่ อากาศมันยังร้อนอยู่เลยนะ ปีที่แล้วอ่ะ ปีนี้แบบหน้าร้อนมาเร็วไปเร็ว อ๋อ เห็ดมันปูนะเนี่ย เห็ดมันปู ยังได้อยู่นะ อุ้ย รุ่นขาอวบ เนี่ยรุ่นนี้อร่อยนะ เอาไปผัดเนย นี่ด้วย ก็ยังมีอีกนะเนี่ย คิดว่ามันหมดไปแล้วนะ นี่ไม่ได้เข้าป่ามาเป็นอาทิตย์แล้วนะ โอ้ยดูดิ กิ่งไม้มันทับเละเลย ดูดิ มันขึ้นเป็นปลาปลาย เสียดายปีนี้เก็บเห็ดผึ้งหวานไม่ทัน ทิ้งช่วงนานไปหน่อย เข้าป่ามาเห็ดผึ้งหวานบานหมดเลย แต่ชอบนะ เห็ดมันปูรุ่นเนี้ย เขามีหลายสายพันธุ์อยู่เห็ดมันปูเนี่ย รุ่นนี้สีเขาจะแบบ จะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ สีมันสีไข่ไก่อะ เดี๋ยวไปตัดขาทีหลัง เห็ดมันปู ดอกเดียว เขาก็ขึ้นอยู่ดอกเดียวเอง สวยอะ ดีงาม เห็ดหน้าแดดจ้ะ เนี่ยรุ่นนี้กำลังดี ขาแน่น เนี่ยรุ่นนี้อร่อย พอดีเดินผ่านมาก็เลยแวะมาดูเห็ดแตดำ ดูดิ ไม่อยากเดินเหยียบอ่ะ ดอกเล็กมาก เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์พามาดูใหม่ เนี่ยดอกขนาดนี้แหละกำลังกิน ชอบกินดอกเล็กๆ นู่นนี่มีแต่เห็ดหน้าแหล่ สวยดี มันยังมีให้เก็บอยู่นะเนี่ย เห็ดมันปู ขาเขายาวอ่ะ ตรงนี้ก็มี อ่ะตรงข้างหน้าด้วย อันนี้สีจะแบบออกสีม่วงชัดมาก สายพันธุ์สีม่วง เดี๋ยวเดินไปตรงข้างหน้าดีกว่า สวยอ่ะ นี่ก็รุ่นสีม่วง สวยดี อันนี้แห้งแล้วมั้ง ได้อยู่ ดอกสวยจัง สวยเนาะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดอกเขาแบบ บานฉ่ำเลยอะ ใหญ่มากเลยอะ อุ้ย ดอกใหญ่อะ เมื่อกี้มองไม่เห็น โอ้โห สุดๆแต่ขาเขาแบบ มันเริ่มไป ได้อยู่ไหม เริ่มเย็นมือแล้วนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย ชอบเก็บเห็ดไม่ใส่ถุงมือ แต่ไม่ดีนะทุกคน เราควรจะใส่ถุงมือ โอ้หลบอยู่ใต้หญ้ามอส ทากแทบไป หันมาเจอตรงนี้อีกสองดอก โอ้ย นี่หนึ่งดอก เก็บอีกดอกหนึ่งก่อนกลับบ้าน ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคน ใส่ชุดมาไม่พอ หนาว เก็บตรงนี้ก่อน โอ้ย โซนโน้นก็ยังไม่ได้ไปดูนะ รอบหน้าแล้วกัน เอาอีกดอกหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้อีก ดูดิ เจอกลุ่มพ่อแม่ลูกอีกแล้ว ถ้าปล่อยให้เขาโตจะดอกใหญ่กว่านี้มาก อุ๊ย หลุดเลย แต่ว่ากว่าจะได้มาน่าจะแบบอาทิตย์หน้านั่นแหละ วันนี้เลยเก็บไปก่อน อุ๊ย หักเลย มีแต่ดอกสวยๆนั่นเลยอ่ะ เต็มจ้ะ ล้นตะกร้า นี่จ้ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้ก็นี่แหละจ้ะ น่าจะเอาไปผัดเนย เห็ดมันปูนี่ผัดเนยอ่ะ อร่อยสุดแล้ว โอเค กลับบ้านดีกว่า ก็หนักอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเดินสะดุดล้มนี่ หมดเลย